เกิดเจไดเลยไม่ดึงเขาไปตายว่ะหัวไอ้ไม่ได้ยูมยึงไคได้อะสบายดีเด้อพี่น้องเลยที่ได้หายแม่มินตาเพิ่นมาฮัดขับรถเพราะว่าบารณะสีอ่ามีทางไปเพราะได้หายเพิ่น้ามหามให้ามให้าบนถาคืน Yeah, để chị bỏ việc à, ừ. đi bà bỏ em luôn đi em em luôn mất hơn nữa có vẻ gì ở đây nhỏ nhỏ kia nhớ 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 kia ได้แมนบ่เรียบไม่รู้แมนอยู่กลางอยู่ตรงทัดทัดไปเรื่องขวน,นี่เบรคเบรคเบื้องนี้บ่ใช่ขัวใช่ขัวาแมนเบรคกับทัดเล็งฮะแมนทาดลราอยู่ตีนทัดอย่างเดียวเด้อแต่ว่าเกียร์เกียร์ปะนี่คือว่างอยู่ตำแหน่งว่างถ้าพักไปพุ่นดันไปชิดขาเจ้านี่ เป็นเลือยเกียร์หนึ่งแต่ว่าใส่เกียร์ชองก็เบียดมากนี่เลยมันว่างว่างเลยตอนนี้นะแต่อย่าใส่เกียร์นี่ได้เห็นอะไรเบียดพักพักทิ้แม่พักไปหาไปิยูโวเลยขาดบุเหยียบฐานนั่นแหละต้องเหยียบค่ะเพราะว่ารถเฮาว่าได้รับเครื่องเพราะว่าเครื่องยนต์ทำงานอยู่เนาะไปไปรถน้องไปรถจริงๆยูโ่เป็นโอาเฮ้ยทำนี่ไหลไป ยังไม่ได้เป็นตัวเลขนี่ตัวเลขยังไม่ได้เป็นเห็นได้ไหมพีทบอกเป็นยังไอ้าวเขาบอกหมอหงอยู่เห็นได้ยังไม่ได้เป็นหมอหงอยู่ในรถบรรทุกดับเครื่องขาดไปเหยียบเหยียบขาดอ่าเก่งอ่ะจะน,นี่เดดียาไ้ไบเหยียบเหยียบให้คุ้งเลยด้ยคุ้งแล้วคุ้งอะไรกับเบียดอ่าจองเข้าไปนุ่งเข้าไปอ่านุ่งเข้าไปคุ้ง คุ้งแหละ,ะออคุ้งยังคุ้งหนงดันไปไหนไปเออเออไปไปคอยเยเนาะกไดกคันเลิงไปอย่าลืมเบรกเดินหม่งกลางเด้อเบื้องขวาคอยชุดเลยค่ะวางตีนออกเลย,เอ,อ,ยอย่าไปเลี่ยดเอออย่าไปเลียขาดเสียขาดรุนเลียบอกขาดเลียมันจีบปล่อยปล่อยชุดตีนเลย มีเดซสซอรตีนด้วยนัะโบนัดกันกันประยักพักตีนเพื่อเมื่อห่อเทือนขาจังเลยคือแะ้คือแลไเบียดนี่ก็สิได้นอนไปน้ำแน่ดีๆได้นี่อันวันโง่ในแรกัออุปังด้ยสี่ชีวิตเพิ่ได้อยู่ไหนตั้งใจตั้งใจพ่งเงนของหล่นได้เลย เป็นยวจได้เหยียบยังวันนี้นะต้องเหยียบยังหมืนคลอยหมุนพวงมาไล่ไปหามอย่าเรียกขาดเด้อ่ได้พลอยหมุนไปหมุนแห้งลงตะคล้องเลยหมุนไปหมุนไปคืนคืนคืนมาคืนมาอย่าหาไปคุมเลย

เอไปทั้งใดมันชีวิตคุมคอยโตนคาดจะเลี่ยได้แหงเป็นห่วงคาดป้าเล่นหรอป้าชุดตีนแล้ว,ลวเวตีนไปพักก็ได้โบธนักกัดสล้อไว้เนี่ยมันจังทันจำได้รอเบรกนะจำได้ยี่ตรงกลางหรออืม,มใส่ตีนขัวเหยียบแต่ก่อนเรนี่ฮาอยากจอดปุ๊บเียหรอฮาเหยียบยังก่อนเออแตะเบรกแล้วก็ยันคาดลงแล้วแหละโอ้แตะเบรกก่อนหรอ เข้าไปเฮียนฮู่ที่ในโทรศัพท์เฮียนน้ำข่อยข่อยให้หัวโอ้มีงูดัดหนะมีโชคด้วนี่ย <c oughs> <c oughs> โอนพี่น้องตอนนี้มุ่งหน้าเข้าไปหมู่บ้านั้างแรกในชีวิตได้ในพี่น้องไงหนาวเด้อมมือในพี่น้องเลยสิเป็นวันพระรู้สึกว่า อย่าเรียกค่ะเดอ้อปล่อยสุดตีนเลย<อ>ใส่เกียวซองปะอันนี้เกียวเนื่องได้นี่นะแม่เกียวโซ่เขาพสิว่ายแท้เอาเกียวเนื่องต้นซึง้งกว่านี้ล้ว <c oughs> เอาซึง้งกว่านี้ก่อนดักงหรือ,อาง,งามๆ <c oughs> มีซูเฟอร์มีซูเฟอร์มาเนีย มีคนขับรถให้พี่น้องเออ,อทนลองทนลองซ่ง,ง,ง,งดีแล้วทันีดแมนยังรถกระยะอยอ่เต็มอยู่เทื่งเป็นไงบูชันสาวพรนะสาวพรบเม็แล้วยังขับไปเลย หอยโบหู้ว่าเรายินว่าบ่าวแม็กแล้วว่าห่ามตกใจแล้วว่าหอยโบหู้ว่าอันในกรณีที่แบบมันมันมันทั้งก่วงทั้งอ้อมนะหอยโบหู้ว่าตีนรถไม่ใช่ยื่ได้ตีนรถมันก็อยู่ในตีนเจ้าเบื้องใต้นี่นหล่อมันทั้งหนามันก็อยู่ตรงนี้เชงตีนเจ้าเบื้องใต้นี่เบื้องฐานนี่เจ้ากะขนาดมันเจ้ากะกะมาตีมันสีก่วงยำได้นี่มาหาหอยนี่กกว่านึงไปนั่นแหละ ขนาดทางเจ้ากาก้าใส่กับตัวรถนะฮะนิ่แน่วันน้ก็โอ้ยอย่ามาทางนี้วะออกไปทางหนาได้กอกลบเลยนังเลยไปอ่าเอฟซีก็อยากเห็นเนาะออกไปทางพวกกุ๊บกุ๊บลูกๆกต่ว่าลูกมินต่าว่านั่งถอกระเป๋าเงินบังไงแท็กชีวิตไว้กับแม่มาเนี่ยหัวใจอันมันรู้สึกว่ามันแบบมันปล่อยวางไม่ต้องเกรง ปล่อยว่างว่างอย่างในหอนู้นใช่ปกะว่านอนแห็นดิเปิดนี้กันดีกบ๊วยอันเอาลงไปซองเมืองท้าวนาะกล่องไปเอาลงซองเมืองท้าวจะเห็นไหนกันเอ้อเก่งนะนี่ผักผักตีนได้แล้วน่ะบได้แตะขาดได้พี่น้อยเพิ่นผักตีนมาเลยนี่ผักบได้แต่ผักกบได้แต่คันเลิง เพราะว่าครับรถข้ามาจะมาตกใจปะบ,บ,บ่เห็นเนี่ยเหยียบไนเสียงมันลงล่งไปนิดนึงีหน้าขาวเกียร์นี่เ้าต้องเหยียบคาดก่อนมัน,น่นทุกขั้นทุกขั้นทุกทุกตอนบัดเปลี่ยนเกียร์ทุกเทือเลย บาบอนนย่ามาพี่แลกขุมแท้วูเหยียบคาดก็ได้ไม,มุนเบัดลูกหมา็แล้วก็วูเหยียบมันก็บได้เลยเนาะจังว่านะมันแกใส่คาดนั่นตัดนั่นก็เช็ดมาเนะี่ยจังสามแท้ <c oughs> แต่คุณทำเฮี้ยนครับไปรถไป <c oughs> เผื่อเป็นมุนเบิ้ลรถแล้รถ มาพี่เน้ขุมนะเบิ้งมองไปทั้งหน้าเบิ้งไปทั้งหน้าเบิ้งอะไรนะทั้งแต่ทางมันละเอียดกับไปทั้งละเอียดเเบบเบบนี้แหละจังหวะนะแต่มันยากัวจักว่ากับพญายามปั๊บกิดเห็นขุมวงไหนกับพญายามลองแล้วกับพญายามหลีกแห่มันหูวจักทางมันเออแบบนี้หลีกวิดเเบบนี้หลีกัววิดขึ้น่ปมันโตนกับจักไปเรื่อยๆกับมีแต่ขุมเนาะทางใหนกันอ๋อขุมตาต่างกันอยู่ขุมน้อยขุมใหญ่สี่แปดขุม ใหญ่มันกับพวกนี้เลยเจ้าที่แต่เหวเหี่ยวสันเนาะเหยี่ยวคนเหี่ยวเพราะว่าเบาะเบอะมันอันเดียดเข่าไปใกล้กับพวกมาไล่อนะไรไม่กระยานะเขาจะเป็นนะพี่น้นนอเพอราะว่าขาเพิ่นสันพี่น้องเลยตีนเพิ่นบ่ยาวขาเพิ่นบ่ยาวพันสั้นแบบยันขาดลงมันบ่ชุดนะแกวเปานช่องวะ เกียร์สองให้ได้ไดบ้างเกียร์ยังเกียร์สามเกียสี่ไปตามขั้นตอนเลยก็มันคือมีโค้งอยู่ไดทางไหน,นเกียร์สองขวัญญาณมันยังโคง้งเลยเท่ไาไหร่ <laughs> เกียร์สองมันดึงลงอีกได้นะเพราะเขาว่าอ่าดึงลงมาเออมันอยู่เบียดข้างเดียวกันคือกันก็เขาเล็กเกียร์หนึ่ง ก็ได้แต่ว่าโอเคอยู่พี่น้องกลยการควบคุมพวงมลาลัยพคนอีกอะแต่ว่าเวลาส่วนกันนี่ยังโบกหูด้วยกันเด้อนี่ก็ได้ช่องแน่นแต่ละเกียคันมีเดินกงก้วงป,งปล่อยให้ข้าวพินเดียวนซิก้าขอเสียงเดีกวก้วงทางลง่เดี๋ยเปิดเลขสองเลขสามด้วยไปยังปื๊ดไปจากสองพันรอบกันเร่งให้รถแรงขึ้นอ,อันนี้แล้วต่อเตียนี่แดบบนะุป็น ลิงอื้นเนี่ยนอื้นยันขาดปึ๊บปึ๊บไปไฮ้ยเฮ้ยที่เก่าเจได้เลย้ม่ดึงเข่าไปตายบ่หัวบ่เฮ้ยไม่ได้อยู่มไปได้น้องพี่น้องเนะยังกินทอดพี่นอ้นองอ,อ,อยู่ได้ไม่ได้อยากไปใช้ได้ กั้นใจไว้แอบซองกระจกเนี่ยสอบซีปับว่เห็นเนาะเพระาะว่าเขามาจอ่อแล้วฉะนั้นเบิ้งได้เบิ้งหนีก็ได้ว่าเดี๋ยวตอนนี้เขายังเบิ้งให้บัดพอเพิ่นเป็นคักๆให้เพิ่นปั๊บซองเองเพิ่นซองหน้ะซองหลังเพระาะว่ัติหนี้เขาปั๊บใส่เขาตะกี้เนาะเพราะว่ามันอยู่คนละเกตบะนั่งเพิ่นกับบก นางเขามันอยู่คนระดับนังนอยู่คนระดับเกมโซ่ท่านี่เท่าน่ะหายทำไมพี่น้อง FC เอฟซีได้เนี่ยนะยากเจาเจ้าเลยต่อไปก็จะได้ไปครับพี่น้องเอฟซีมาเที่ยวเนี่ย เหยแห้งไปไหนก็ได้รถมันเบาเยอะเออพอเสียงมันลงโลกมันแต่พอทางมันบอกงานบอกเอาไปพึ่งกรรมพี่สบายดีอีกเพน่งพี่น้องเลยโอเคจบแต่ผมมีลืมถือดิสติกมา บานขี้งูพวกนี้ทางบานฮอนนี่แต่คุมอืมน่จักว่าคุมกับเบาคันเล็งลงมันยังงูเ็นนะว่าฮอดคุมให้เงียบ เหมือนเด้อหาชีวิตน้ำได้ไหมน,นี่สบายี่นองเห็น่ันมีผูกขับให้ไปทั้งหดก็พ่อไปอย่างทงกีฬากับเพียนกันขับกันยังดีต่อไปแอบให้ลูกสาวบ้านี้ <c oughs> คืออยู่กี่ะแกขี่มวนก็พอครับเนาะเออถ่าครับเป็นนี่ลบลองเนียนอันอน,นะน่้แดดมันสีบัเสียรดเทากับคุมกับเทากระยอดเอาจเป็นนะประจำเป็นต้องระ,ะทั่งไปแล้วเสียลูกหมากมันก็บเบิดเงินไปสองอนน นี ça, <qu' un S 1> ่เธอกล้าอยู un un ่ผมมีรถคนแต่ว่าในกรณีมีรถหลายๆนั่นเองซื้ออาร์ตถนนในเส้นหนึ่งแล้วให้ไปเที่ยงกี่คนเดียวแซงขาเกียร์สามรึเปล่าแต่รถเกียร์โซ่เกียร์เกียร์โซ่กระพาะหนึ่งนะแบบหนึ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดจะยาวหนึ่งบบกล้าบบกล้าบบกล้าเขาเขาเกียร์โซ่ไป เป็นเองจ้่ไฮะขัานว่าสีเอาเกียร์สามกต่ทางมันนีเขาเป็นห่วงรถขึ้นนอกเลยลูกหมากมันสิเตะว่าอะคุมารเอากระกะได้เลยเ้ากะไปทางแดดทางมันวิตคุมวิตยังขนาดรถชั้นนั้น อย่าลงชำหัวหญ้าพี่กินหัวหญ้าเว้นมันกับรถม,มันถึงหัวอยู่แ้กขางนี้นมันก็แม่นพองไปเลยเด็กมีพี่น้องร่องคว้ารถขับมารถขับมา,ขมาเขาหลีกเองเขาไปแล้ว <c oughs> มันประกาชนาดรกเารถใหญ่มันรถ <c oughs> จักอย่าหลีกมาไรก็ว่าขุมเ <c oughs> ลยนะมีแต่ กานใจตอนนี้นหะตอนมีพราอันมีคนหลีก็ให้เบิ้งว่าตัวเองมันจิตตกลงคลองนะกับเบิ้งขนาดมัหลีได้ทำได้ท่นบอกนั่นก็เป็นจอดรถรถท่านบูมันใจนะรถจักกับบ่อปัญหาดอกรถใหญ่ตัวรถใหญ่มันมันเขาอยนี่ยวก่อนนะท่าน้าบอกนั่นเขาก็คอยเบียดเบียดเขาทางทางจอดก่อน เห็นนะว่าเออมาประมาณสี่สิบเมตรปันยังคอยเอาโตเข้าเป็นเกณฑ์นั่นแหละตั้งนั่นก็ได้คาเบื้องใา้ก็เอาเป็นศูนย์รอดใช่ไหมศูนย์รอดหนาขนาดศูนย์รอดหนาใช่เอาตัวนั่นเป็นระดับว่าเออหลีกไปขนาดมาที่รถมันควงมันห้อมจำได้ คลิปนี้กับซีสอนพ่อข้าวพี่น้องกับโบได้สอนแบบละเอียดละนั่นละอ้อปายในเนาะเพราะว่าเพิ่งกับเคยขับมาอยู่แต่ว่ากับขับจังซี่แหละแต่ว่าโบเคยนั่นแต่ว่าขับเรื่อยๆกับซีได้อยู่บึงเราเนี่ยก็ได้อเลยครับเออเพราะว่าบกบขับเรื่อยมันกับซีจังซี่แหละแต่ว่าขับเรื่อยกับนาซีได้เรียบร้อยนี่คือถาว่าเข้าสอนตะที่เข้ากับสอนแบบละเอียดให้ผู้เรื่องเกียร์เรื่อง อีหยังต่างๆเรื่องเบรกเรื่องธาดจังซี่เรื่องระบบมันแหละเนี่ยมันหายหูนะเรื่องอหมนงุนพวงมาลัยโค้งมวยอย่างต่างๆแต่ว่าทำนี่ก็โอเคแล้วเรื่องประคองเรื่องอีหยังต่างๆไง,ๆองๆโอเค คอือยังบ่มันใจที่ว่าเวลารถลายๆแล้วก็สวนกันนะเห็นรถเข่ามาทั้งหน้าทั้งหลังจยางที่ยังยังตัวนี้แหละแต่ว่าใจทุนนะใจทุนเที่ยงแล้วก็เมนโอเคกับเวลาเขา,าแคบๆมมหอมๆมียนะห <c oughs> อบบ้านเลยเนาะหัว <c oughs> กล้าบ่ หอบ้านเลยบ่ใส่เกียวนึงใส่เกียวนึงหอบ้านวะเปลี่เมื่อพี่ด้วยนี่ยเออเมื่อพี่ดละใส่เกียวนึงก็ได้เพราะว่ายันหมูหมาป็ดไก่เลีนมาตัดนาใส่เกียวนึงวะยันดีนะครับเ้าว่าจะใส่เล็กเล็กเหมือนกใส่กระเพียนเหยียบกระเพียนได้ไหม ซุบออกนะมาเราวางว่างวางกลางเลยค่อยเบียดเข้าไปหาเบียดอย่างเดียวเลยก็เนี่จะปล่อยออกมาปล่อยออกมาเลยมันถือเกียร์ทามอยู่กันนะจองเบียดเขาหา,คา,ค,า,ค,าคาต้นคาหาโตเจ้าเองนะเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะจองน่วมเขาหาเจ้าคนถ้า,ากเกียร์ถอยเกียร์หาดดันมาหาข่อยพี่พักมาหาข่อยพี่<ม>ถ้าเรากดดันหงกลางมัน อยู่เขียบสามเกียบสี่นีมันนั่นมันขามเกียบมันก็บอกออกได้รถเนาะมันจะมันจุดักเนี่ยรถอยู่ในมันจำเป็นเร่งแห้งเนาะมันไปได้บริเวณแต่ว่าเร่งเสียงมันนั่นมันทุกจั๊กเร่งหน่อยนึงมันทุกจักเร่งหน่อยนึงมันทุกจักทุกจักเอ้อ เหยียบก็เหยียบเบาๆคือเล็งรถจักรนะจีไปเ่อฟังเดียวเจ้าโบกงก็ได้เลยคือโง่แค่หนบกอางได้บบบนี้จับพวงมะไรน่ยนุมจุ๊บจน่มมถือจงวะจ้าจับจ้ากเป็นยังไงพดว่างทิ่ลงไปเลยัานเหยียบเหยียบเหยียบพดว่างพดึงออกมาก็หาได้ยากเลย เดี๋มือจึกแบบมันไี้นี่เดีขึ้นหนาวหนาวพี่หอนหอนหอนเนี่ยเป็นหอน กันใจไปนะกินมันกินมันเผาก่อนโอ้ลืมเบาะมันคือถอยเบาะเบาะว่ามันอยู่คนละตำแหน่งกันเหียวะย่าได้บบบนั้ขายย่าได้พี่น้องไงมันแหค่อยมันค่อยทางขี่ได้ เด็กเกียรบันไดอันอยนี้เนี่ยยันเอาเข่าหั่งก่อนต้องว่าดูนี่พ <c oughs> ว,ว,วกคนนั่นนะยามนี้เนี่ยข่อยมัดไว้แล้วก็ยังเกยจมันสิขาบ้านเนี่ยง,งัวกันหยาดูมีเรื่องประคับรถเนี่ยโอเค <c oughs> <c oughs> ข่าจะเม่อยจงยิ้วข่าวอีน้ำย่างๆแหละครับช่ามองเธอจะเกลียวใช้อานมาข่าวทั้งแม่พรุ่งนี้ก็เจคายพวะก็เจในตู้รถเจยู่ัอ่จโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยกกถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ากัยังใจบวกกล้าเนาะอันนี้แก อ่ามีครับในน้ำอันใดกะมินมาพี่น้องเลยเนาะขอขอบคุณขอบคุณนำ้ำพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับมาติดตามรับชมเนาะบลไบบลับลงคลิปหลายมือเด้พี่น้องเลยอ่าสงสัยจะช่วงนี้กะทิดก,กั้นเนี่ยทางซ่องเขาเนี่ยกะบบกคอยแจ้งเตือนเนาะเพราะว่าบกคอยมีคนเบิง่งคนดูบันไดน,นี่กะบ,บ่าว่ากันเนาะนี่กะยุ่งเวียกหลายอันหลายแนวพี่นอนะ้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เดอ้อพี่น้องเดอ้อ สาธิตท,ท่าประการใด็กกับขอโทษขอขอภัยน้ำน้ลายสำหรับคลิปนี้ก็ทีได้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้โอเคบายบายสบายดี